ซื้อไม้เทคไปแต่ยังใช้ไม่เป็นวันนี้ต้องดู สวัสดีครับกิจจากร้าน The Puffin House นะครับผมกิจก็มากับเจ้านี่ครับผมก็คืออุปกรณ์ที่คุ้นหน้าคุ้นตาอยู่แล้วใช่ไหมไม้เทคหรือว่า trekking pole ที่คำถามมากมายก็คือว่าควรมีไหมใช้ยากไหมมีแล้วใช้อะไรบ้างวันนี้ก็จะมาอธิบายแบบง่ายๆครับไม่ต้องมีหลักการอะไรเยอะแบบว่ามือใหม่ฟังแล้วก็เข้าใจง่ายส่วนคนที่ใช้อยู่แล้วก็มาดูกันว่าวิธีที่ใช้ถูกไหมหรือว่าผมเองเนี่ยที่มาอธิบายเนี่ยใช้ถูกไหมจะได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับส่วนขั้นตอนการใช้หรือวิธีใช้แบบถูกต้องหรือที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ไปดูกันครับ ขนาดเก็บของมันอะประมาณนี้นะโดยประมาณนะส่วนใหญ่อะครับไม้เทคที่เป็นทรงแบบระบบเปิดปิดแบบบานพับอย่างเงี้ยคือต้องบอกก่อนนะว่าไม้เทคมันก็มีลักษณะของการพับเก็บเนี่ยที่หลากหลายอย่างเจ้าตัว Safari Outdoor ตัวเนี้ยนะครับมันเป็นระบบแบบบานพับแบบนี้หรือว่า Quick Lock ที่เปิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วสามารถยืดเข้ายืดออกได้แล้วก็ล็อกแบบนี้พอเราดึงบานพับออกเนี่ยนะครับเราก็สามารถยืดมันได้แต่เราจะไม่คุยกันนะว่าแบบอันนี้ไม่ต้องยืดออกมากี่นิ้วกี่เซนครับวันนี้เราจะมาสอนกันแบบง่ายๆเลยก็คือผมก็จะยืดออกมาแล้วผมจะใช้หลักการแค่ว่าพอมันล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยผมวางกับพื้นเนี่ยแขนผมเนี่ยมันต้องขนานกับพื้นแล้วเวลาจับเนี่ยมันต้องพอดีแต่อย่างเงี้ยแสดงว่าไม้ผมมันสั้นเกินไปผมก็แค่ไม่ต้องมาวัดเซนเลยมากก็แค่ยืดแล้วก็กะเอาจริงๆไม้เทครุ่นนี้มันก็จะมีบอกนะครับแต่ว่าผมจะเอาแบบสอนแบบง่ายๆเพราะว่าส่วนสูงของคนไม่เท่ากันผมมาตั้งเนี่ยคือขนาดแล้วอันนี้คือที่เหมาะกับผมแล้วก็วิธีการใส่ส่วนใหญ่ก็จะมีเชือกตรงนี้มาให้ใช่ไหมแล้วก็ด้ามจับตรงนี้ครับส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นรูปไข่นะครับรูปไข่หรือเลขศูนย์อ่ะปึ๊บนะครับวิธีการใส่เมื่อเขามีเชือกมาอย่างนี้นะครับจะไม่ได้ใส่จากด้านบนแบบนี้จะไม่ได้เอามือใส่ลงมาแบบจากด้านบนนะผมจะสวมขึ้นมาจากด้านล่างสอดขึ้นมาจากด้านล่างปุ๊บไม่ได้จับแบบว่าเหมือนแบบผู้สูงอายุที่จับไม้เท้าที่ต้องจับแน่นๆแล้วก็เดินเดินอย่างนี้ไม่ใช่นะครับใช้อุ้งตรงนี้ครับมันจะรับเข้ากับตัวรูปไข่หรือเลขศูนย์ตรงนี้พอดีสังเกตว่าผมจะไม่ได้กำแน่นแค่ประคองไม่ให้มันหลุดจากเบ้ามือเฉยนะประคองเฉยแล้วก็จุดที่ล้างจริงๆเนี่ยมันคือใช้กล้ามเนื้อส่วนล่างตรงนี้หมดเลยเพราะเราจะใช้อุ้งเนี่ยกดเข้าไปตรงเชือกผมเวลาใช้ก็คือจับประคองประมาณหนึ่งแล้วก็กด กดประมาณนี้นะครับเนาะจำไว้ว่าถ้าเป็นพื้นราบปกติทางตรงปกติของเราเนี่ยมือเราต้องขนานกับพื้นแบบนี้นะครับไม้จะพอดีตรงนี้นะครับเวลาใช้มันก็จะง่ายถ้าสมมุติว่าเราเดินขึ้นไม้จะต้องเตี้ยลงเพราะว่าเวลาเราเดินขึ้นนะครับผมตอนแรกพื้นราบมันจะเป็นเส้นตรงใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราเดินขึ้นเนี่ยพื้นจะยกระดับมันจะแหงนขึ้นเราต้องทำไม้สั้นเพราะว่าเราจะจิ้มไปข้างหน้าหรือจิ้มไปในพื้นที่ที่สูงกว่ามันจะทำให้เราเดินง่ายมากขึ้นกรณีทางลงล่ะเราทำยังไงผมมาใช้อยู่สองแบบใช้แบบขนานกับพื้นเหมือนเดิมนะครับสองที่คนเขาชอบใช้กันก็คือทำให้ไม้ยาวขึ้นกว่าปกตินะครับเพราะว่าเวลาที่เราเจอทางลงเนี่ยเราจะใช้เป็นทั้งเครื่องสำรวจด้วยว่าเราจะจิ้มไปก่อนนะครับจิ้มไปตรงทางลงก่อนว่า มันมีโพรงไหมหรือว่าใบไม้ใบหญ้าที่เราที่มันคุมอยู่ตรงนั้นน่ะมันมีหลุมไหมหรือว่าเป็นรูเป็นบ้านของสัตว์หรือเปล่าเราจะได้ไม่ไปรบกวนเขาสองคือข้อเท้าเราจะไม่พลิกด้วยหรือกรณีที่สามคือถ้าเราจิ้มไปแล้วเนี่ยจิ้มก้อนหินก้อนใหญ่ๆก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเจอหินลอยหรือเปล่าหินลอยก็คือหินที่มันไม่ได้เกาะอยู่กับพื้นครับหินที่มันดิ้นได้เราจะไม่เกิดอุบัติเหตุนี่คือประโยชน์ของการที่เราใช้ไม้เทรคการเดินลงภูเขานะครับบางคนใช้ใช้ด้านเดียวใช่ไหมเราค้ำไปปุ๊บอีกมือนึงเราจะเกาะหินไหมเกาะต้นไม้หรือเปล่าจะใช้แบบยาวหรือใช้แบบขนานกับพื้นก็ได้นะครับในกรณีลงมันใช้ได้เหมือนกันเอาที่คนที่เดินลงคนนั้นอ่ะใช้แล้วสะดวกมีแล้วจำเป็นไหมให้คิดแบบนี้นะครับเราซื้อไปของพวกนี้ยังไงก็ได้ใช้มันเหมือนการที่เรามีขาที่สามและสี่เพิ่มมาจะสังเกตว่าตรงเนี้ยมันมีจุกใช่ไหมจริงๆแล้วตอนทุกคนเดินอ่ะมันต้องถอดออกนะครับพอเปิดจุกออกเนี่ยนะครับข้างในมันจะเป็นแท่งอลูมิเนียมตรงเนี้ยมันจะไว้รับแรงกดนะครับแล้วก็คือเอาไว้ทิ่มอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากๆแล้วเดี๋ยวนี้ทุกคนเดินทางคือรถตู้ใช่ไหมส่วนใหญ่ถ้าเป็นป่าไทยอ่ะต้องเป็นรถตู้แน่ๆนะครับซื้อทัวร์จอยทริปไปหรือใดๆเนี่ยควรจะปิดเอาไว้เพราะว่ามันคมมากมันจะไปขูดฟิล์มกระจกรถทำให้มันเกิดความเสียหายได้หนึ่งรถเสียหายสองเราเสียตังค์นะครับพอจะถึงใช้งานแล้วก็ดึงออกนอกจากนี้จริงๆแล้วมันยังมีอุปกรณ์เสริมพวกจานพวกอะไรตรงนี้เขาเคยเห็นใช่ไหมมันจะมีเหมือนจานเล็กๆอยู่ตรงนี้มันจะเอาไว้แบบกันไม่ให้แบบว่าเศษใบไม้อะไรเงี้ยมันขึ้นมาติดเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับจริงๆแล้วมันก็มีจานหลายๆแบบออกแบบมาหลายฟังก์ชันเพื่อหลายภูมิประเทศแล้วก็สภาพอากาศที่เปลี่ยนไปหรือว่าพื้นที่ที่เราไปเดินมันเปลี่ยนไปเราก็ต้องเปลี่ยนจานหรือว่าเปลี่ยนฟังก์ชันตรงนี้ส่วนเรื่องฟังก์ชันหรือว่าจานอุปกรณ์เสริมต่างๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะให้แอดมินไอเข้ามาอธิบายให้เพื่อนๆฟังมาดูกันว่าจริงๆไม้เทคนอกจากที่เราเห็นหน้าตาแบบนี้มันมีอุปกรณ์เสริมเองนะเดี๋ยวเราไปฟังแอดมินไอกันครับผม
สวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินไอนะครับวันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับอุปกรณ์ accessory เสริมของ ไม้เทค Safari Outdoor นะครับตัว ไม้เทค Safari Outdoor นะครับจะมี accessory เสริมในการใส่นะครับกับสวมกับหัวนะครับก็จะมีตัวทิปเนาะมีด้วยกันทั้งหมดสองแบบก็จะมีตัวนี้กับตัวนี้ที่เราเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมเราก็ใช้แล้วก็สวมแล้วก็เดินทางเงี้ยตัวนี้ก็ใช้กับกระแทกกับหินได้นะครับเป็นจุกยางนี่เองนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นจุกยางเหมือนกันแต่สังเกตว่าโมเดลอ่ะจะมีการเซาะหรือว่าความ curve อะครับใช้กับหินได้ดีนะครับหรือว่าในการก้าวขึ้นเนี่ยตัวนี้ใช้ได้นะถัดมาตัว bracket นะก็คือเป็นตัวรองนะครับล้างหน้าดินนะครับกับไม้เทคหลักของเรานะครับเราจะเสียบไว้ตรงนี้กันนะครับเราเลือกใช้ได้เริ่มกับเจ้าตัวลายดอกไม้กันก่อนตัวลายดอกไม้ก็คือหน้าที่ของเขาก็คือใช้กับพื้นหิมะได้หรือว่าพื้นโคลนได้นะครับเพราะว่าต้องเรียกว่ามันจะล้างหน้าดินหรือว่าเออเคาะหรือเศษที่มันเป็นฝุ่นตะกอนที่ติดออกได้ง่ายกว่านะครับอีกตัวหนึ่งก็ใช้กับรับพื้นที่โคลนนะครับใช้กับในไทยจะดีมากเพราะว่ามันไซส์ก็ค่อนข้างจะเล็กก็จบมันไปแล้วครับกับ accessory เสริมของ ไม้ Trekking Pole Safari Outdoor นะครับเป็นยังไงกันบ้างหรือว่าใครมีข้อติชมตรงไหนนะครับหรือว่าใส่ยังไงนะครับสอบถามมาด้านล่างนี้ได้เลยเดี๋ยวแอดมินจะคอยตอบให้เองไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างครับก็ผ่านไปแล้วนะกับการที่เราสอนวิธีการใช้เจ้า trekking pole นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ไม่น่ายากนะถึงแม้หน้าตามันจะอาจจะดูแบบหมุนโน่นหมุนนี่ขั้นตอนเยอะนิดนึงแต่ว่าเพื่อนๆก็น่าจะทำได้จากที่เราทำให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ให้ความรู้ให้กับมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆที่ใช้อยู่แล้วแต่ใช้ไม่ถูกหรือว่ายังใช้แล้วได้ประสิทธิภาพยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หวังว่าคลิปนี้ก็มีประโยชน์กับทุกคนนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเจ้าไม้เทคตัวนี้นะครับ Trekking Pole นะของแบรนด์ Safari Outdoor คือเป็นแบรนด์ของร้าน The Puffin House เองแล้วก็ช่วยกันคิดแล้วก็คือจริงๆมันแก้หลายรอบมากทั้งเรื่องน้ำหนักแล้วก็ดีไซน์การลงน้ำหนักตัวหมุนอะไรต่างๆจนออกมาเป็นตัวนี้นะครับมีทั้งที่เป็นอลูก็คือตัวนี้หน้าตาแบบนี้ที่ผมถืออยู่นะครับแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวที่เป็นคาร์บอนตัวที่มีน้ำหนักเบากว่านะครับใครชอบแบบไหนก็จริงๆมาลองที่ร้านก็ได้นะร้านอยู่ที่ BTS โพธิ์นิมิตรทางออกที่หนึ่งนะครับเจอเซเว่นก็คือปากซอยเข้าร้านเรานะครับร้านเราตรงมานิดเดียวไม่ถึงหนึ่งนาทีก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือฝากช่อง The Puffin House Channel ทาง YouTube นี้ด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อได้เห็นคลิปเราเวลาที่มันจะแจ้งเตือนขึ้นมานะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆหรือใครมีข้อสงสัยใดๆหรือว่าวิธีที่ผมทำเนี่ยมันขาดไปนิดนึงหรือว่าอยากให้ทำคลิปแบบแบบอื่นบ้างสินค้าตัวอื่นก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับฝากช่องทางการติดต่อช่องอื่นๆด้วย Facebook นะครับก็ The Puffin House เหมือนกัน Instagram ก็ The Puffin House Shopee Lazada ช่องทางการซื้อทางแพลตฟอร์มอื่นๆก็ใช้ชื่อร้านนี่แหละนะครับผมหรือว่าทาง Line เราก็มีนะครับยังไงวันนี้กิจจากร้าน The Puffin House ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับมาแล้ว